ปัญหาที่คุณแม่หลายคนเจอคือลูกไม่ยอมกินอาหารร้องไห้งองแง แม่ออมเฟ้นหาสารพัดวิธีให้ลูกเรากลับมาทานอาหารได้อย่างมีความสุข แม่อ้อมแนะนำน้ำนมเหลืองของ Mirakids ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้เด็กเจริญอาหาร เพราะเขามีส่วนผสมที่สำคัญมากนั่นก็คือไฟเบอร์ตัวใหม่ นีโอกอส พี เจ็ดสิบ และฟอส ที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันสนับสนุนการทำงานของระบบย่อยอาหารทำให้เด็กนั้นดูดซึมอาหารได้สูงสุดหลังรับประทานอาหารเข้าไปค่ะสำหรับแม่อ้อมใช้ Mirakids หนึ่งซองผสมกับน้ำอุ่น แปดสิบ มิลลิลิตร ชงให้น้องวายุดื่มวันละ สามถึงสี่ ครั้ง
และตัวนี้เขาก็ยังมีไลซีนทอรีนซิงกูโคเนตที่จะช่วยรักษาระบบภูมิคุ้มกัน
พัฒนาการย่อยอาหารให้เด็กมีต่อมรับรสชาติที่ดี และช่วยเพิ่มความอยากอาหารค่ะ กรดอะมิโนวิตามิน และแร่ธาตุ ยี่สิบสี่ ชนิด ช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ในลำไส้ เพิ่มการย่อยอาหาร ดูดซับอาหาร ช่วยทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น
มีวิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง บี ห้า บี หก ช่วยเพิ่มการเผาผลาญอาหาร
ปรับปรุงการดูดซึมสารอาหาร
และสร้างความอยากอาหาร
นอกจากนี้ยังมี ดี เอช เอ จากสาหร่ายทะเลแคลเซียม และวิตามิน บี สาม ที่ช่วยในเรื่องของระบบประสาทและสมอง เสริมสร้างพัฒนาการของลูกได้ดีอีกด้วยค่ะอ้อมนะคะ เคยใช้นมมาหลายชนิดนะคะ แต่ประสิทธิภาพเนี่ยไม่ดีเท่าตัวนี้เลยค่ะ เพราะน้องวายุนะคะ ทานไปแล้วชอบทำให้ท้องผูก แม่อ้อมเลยยิ่งกังวลมากนะคะ แต่พอวายุมาทาน Mirakids เนี่ยท้องไม่ผูกเลยค่ะ เราเป็นแม่พอเห็นลูกกินได้อย่างมีความสุข มีสุขภาพที่ดีแค่นี้ก็สุขใจแล้วค่ะ อ้อมแนะนำน้ำนมเหลือง Mirakids ค่ะ